แนะนำให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านสิวโดยเฉพาะจะเป็นการที่จะทำให้การรักษาสิวหายเร็วที่สุดครับ สวัสดีครับหมอวุฒินันท์นะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเลเซอร์ผิวหนังจาก BSL CLINIC นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการรักษาสิวอย่างไรให้หายเร็วที่สุดเราก็จะแบ่งสิวออกเป็น3ประเภทอาจจะเกิดจากการที่เป็นสิวรอยสิวหรือว่าเป็นแผลเป็นจากสิวเรามาแยกหัวข้อที่1กันก่อนนะครับ สิวแบ่งออกเป็น4กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นสิวอุดตันสิวอักเสบสิวหัวหนองและสิวหัวช้างที่เป็นก้อนใหญ่ๆใต้ผิว สิวอุดตันเราจะสามารถรักษาเองได้นะครับด้วยการที่แนะนำให้คนไข้ซื้อยาละลายหัวสิวนะครับซึ่งยาละลายหัวสิวเนี้ยจะมีชื่อว่า salicylic acid หรือว่า benzoyl peroxide กรดวิตามิน A ก็สามารถช่วยลดสิวอุดตันได้วิธีที่ดีที่สุดสำหรับการลดสิวอุดตันก็คือการหาสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวอย่างเช่นการย้อนกลับไปประมาณสัก2อาทิตย์หรือ1เดือนนะครับว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่เราเปลี่ยนใหม่และทำให้สิวเกิดการอุดตันเพิ่มขึ้นไหมสิ่งนี้สามารถหลีกเลี่ยงแล้วการอุดตันก็จะลดลงเองได้ครับข้อที่2ก็คือลักษณะของสิวอักเสบสิวอักเสบจะเป็นลักษณะที่แดงๆนูนๆอันนี้เราสามารถใช้ตัว benzoyl peroxide บวกกับคลินดาไมซินนะครับแต้มบริเวณที่เป็นสิวอักเสบรวมถึงวิธีการในการรักษาสิวอักเสบได้เองที่บ้านนะครับโดยดูจากคลิปนะครับด้านบนนี้ได้ ส่วนลำดับที่3ก็คือลักษณะของสิวหัวหนองสิวหัวหนองจะเป็นสิวที่มีลักษณะเป็นหัวขาวๆหรือว่าเป็นหัวหนองอยู่ตรงกลางกรณีนี้นะครับแนะนำให้เข้ามาพบคุณหมอเพื่อเอาหัวหนองออกสิวก็จะสามารถหายได้รวดเร็วขึ้นอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นลักษณะของสิวหัวช้างที่เป็นลักษณะก้อนนูนรวมถึงก้อนอยู่บริเวณด้านล่างร่วมด้วยกรณีนี้แนะนำให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านสิวโดยเฉพาะจะสามารถทำให้เป็นรอยแผลเป็นได้ลดลงครับส่วนที่2นะครับก็คือลักษณะของรอยสิวรอยสิวเราจะแบ่งออกเป็นรอยแดงและรอยดำรอยแดงเนี่ยสามารถรักษาด้วยการใช้เลเซอร์รักษาตัวรอยแดงรวมถึงการไม่กดไม่ฉีดไม่บีบนะครับก็จะทำให้รอยแดงหายเร็วขึ้นได้ รอยดำที่เกิดจากสิวเราสามารถใช้ตัวเลเซอร์นะครับในการรักษาเรื่องของตัวรอยดำก็จะทำให้รอยดำหายเร็วขึ้น รวมถึงการใช้ครีมการทายาอย่างเช่นไฮโดรควิโนน arbutin licorice kojic acid นะครับหรือว่าวิตามินซีก็สามารถช่วยลดรอยดำที่เกิดจากสิวได้เช่นเดียวกันครับ อันดับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของหลุมสิวหรือว่าแผลเป็นจากสิวอันนี้เป็นหน้าที่ของหมอละนะครับในการที่จะมาช่วยรักษาเรื่องหลุมและรอยแผลเป็นแต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือการป้องกันไม่ให้เกิดสิวอุดตัน ซึ่งเป็นสาเหตุแรกๆของการเกิดสิวเมื่อเราป้องกันการอุดตันได้เราก็จะไม่มีการอักเสบหรือว่าไม่มีสิวที่มีขนาดใหญ่จนเกิดแผลเป็นซึ่งการรักษาอุดตันจะเป็นการที่จะทำให้การรักษาสิวหายเร็วที่สุดครับ